บทที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พูดจบทันใดนั้นเย่เฉินก็เหนี่ยวไก ปัง กระสุนพุ่งเข้าใส่ขั้วหัวใจของเฉียวเฟยหยู เฉียวเฟยหยูผู้ซึ่งถูกยิงที่หัวใจ ยังไม่ตายไปในทันทีเขางงงวยหยุดนิ่งชั่วครู่จ้องไปที่เย่เฉินด้วยดวงตาที่เบิกกว้างทั้งบนใบหน้าของเขาก็แสดงความเกลียดชังถึงขีดสุด เขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่สามารถพูดอะไรได้หลังจากสะอื้นให้ไม่กี่ครั้งเขาก็ฟุบลงกับพื้นทันที เย่เฉินไม่มองมายังเขาอีกเลยและหันไปหาว่านโพจุนและพูดว่าโพจุนแปดตัวอักษรที่ฉันเพิ่งพูดไปแกะสลักที่หน้าผากของมันก่อน จากนั้นสวมเสื้อชูชีพแล้วโยนมันลงไปในทะเลซะ รับทราบครับคุณเย่ ในเวลานี้เย่เฉินมองไปที่จ่าวหยินเซิงอีกครั้งและพูดเบาๆว่าในเมื่อแกยังรู้จักผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างแน่นอนฉันจะให้โอกาสแกได้มีชีวิตอยู่แต่จะทำได้ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าแกให้ความร่วมมือดีหรือเปล่า เจ้าหยินเซิงกล่าวด้วยความดีใจอย่างสุดซึ้งคุณเย่ขอบคุณมากฉันจะคว้าโอกาสนี้ไว้อย่างแน่นอนครับ เย่เฉินพยักหน้าและถามว่านายรู้จักตระกูลเฉียวมากน้อยแค่ไหน เจ้าหญิงเซิงรีบแนะนำในช่วงเริ่มต้นตระกูลเฉียวหากินในซีแอตเทิลพวกเขามีส่วนร่วมในการค้าต่างประเทศ เมื่ออุตสาหกรรมการผลิตของจีนเติบโตขึ้นพวกเขาก็คว้าโอกาสนั้นในการนำเข้าสินค้าของจีนมายังยุโรปและสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังทำเงินได้จำนวนมากด้วยการค้านำเข้าที่แข่งขันกันมากขึ้นเรื่อยๆธุรกิจของพวกเขาก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน จากนั้นผู้เฒ่าของตระกูลเฉียวจึงส่งต่ออำนาจของตระกูลเฉียวให้กับลูกชายคนโตพ่อของเฉียวเฟยหยูชื่อเฉียวปิงเฉิง หลังจากที่เฉียวปิงเฉิงเข้าเป็นผู้นำตระกูลเฉียวเขาก็คิดหาวิธีการมากมายที่จะทำให้ตระกูลเฉียวเกิดความแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่มีประโยชน์ต่อมาเมื่อเฉียวเฟยหยูลูกชายคนโตพี่ชายของเฉียวเฟยหยูเมื่อตอนที่อยู่ในวิทยาลัยเขาเข้าร่วมแก๊งไฮโซหนุ่มที่ประกอบด้วยนายน้อยที่ร่ำรวยของตระกูลอันดับต้นๆในสังคมชั้นสูงนี้เขารู้จักลูกท่านหลานเธอของตระกูลชาวอเมริกันจำนวนมาก หลังจากที่เฉียวเฟยหยุนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเขาเริ่มติดต่อกับธุรกิจใต้ดินบางแห่งเขาเชี่ยวชาญในการให้บริการแบบพิเศษแก่ลูกหลานชนชั้นสูงเหล่านั้น คนเหล่านี้จะว่าไปแล้วส่วนใหญ่เป็นพวกโรคจิตพอสมควรบุคลิกภาพที่ชอบต่อต้านสังคม และมีแนวโน้มความรุนแรงมีนิสัยใจคอผิดปกติทางเพศชอบความรุนแรง และแม้กระทั่งบางคนก็ซาดิสแต่ไม่ว่าความต้องการของพวกเขาจะบิดเบือนไปแค่ไหน เฉียวเฟยหยุนก็สามารถหาวิธีที่จะตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเสมอมา ด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ของเฉียวเฟยหยุนในแวดวงคนระดับบนจึงแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ มีหลายคนต้องพึ่งพาบริการที่เขามอบให้เพื่อสนองต่อความต้องการทางเพศของตัวเอง และคนรวยหลายคนก็ประจบประแจงเขาด้วยอำนาจเงิน ทำให้เฉียวเฟยหยุนสามารถมัดใจคนเหล่านั้นได้อย่างแน่นแฟ้น เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วเจ้าหญิงเซิงก็พูดอีกครั้งว่า เนื่องจากเฉียวเฟยหยูได้ให้บริการที่สมบูรณ์แบบกับชนชั้นสูง ทำให้ธุรกิจอื่นๆของตระกูลเฉียวได้รับการสนับสนุนจนเฟื่องฟูเช่นกัน ไม่ว่าเขาต้องการจะไปที่ไหน ทำธุรกิจอะไรชนชั้นสูงเหล่านี้ก็จะให้ไฟเขียวตลอด ดังนั้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตระกูลเฉียวจึงพัฒนาไปเร็วมาก เย่เฉินขมวดคิ้วและถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา แล้วไอ้เฉียวเฟยหยุนปกติมันทำงานที่ไหน เครือข่ายธุรกิจสีเทาของมันกระจุกตัวอยู่ที่ไหนกัน เจ้าหญิงเซิงรีบพูด ธุรกิจปกติของตระกูลเฉียวกระจุกตัวอยู่ในซีแอตเทิลและชายฝั่งตะวันตกทั้งหมด แต่เครือข่ายธุรกิจสีเทาส่วนใหญ่อยู่ใกล้นิวยอร์กแถวชายฝั่งตะวันออก เพราะนิวยอร์กมีคนรวยมากที่สุดเพราะลูกค้าของเขาได้กระจุกตัวอยู่ในบริเวณนั้น และธุรกิจหลักของเขาก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน หลังจากพูดแล้วเจ้าหญิงเซิงก็พูดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามถ้าคุณเย่อยากถามว่าเฉียวเฟยหยุน เขาอยู่ที่ไหนอันนี้ฉันไม่รู้จริงๆ เพราะฉันอยู่ภายใต้คำสั่งน้องชายเขาอีกที และฉันมีหน้าที่รับผิดชอบในการรับคนบนชายฝั่งตะวันตกและแวนคูเวอร์แคนาดา ไปถึงทางใต้สู่ซานฟรานซิสโกลอสแองเจลิสและเอนเซนาดาเม็กซิโกโดยพื้นฐานแล้วฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปแทรกแซงเรื่องอื่นๆ เมื่อพูดเช่นนี้เจ้าหยินเซิงก็จำบางสิ่งได้และรีบกล่าวว่า แต่ยังไงก็ตามคุณเย่เมื่อปีที่แล้วเฉียวเฟยหยุนซื้อเกาะในมหาสมุทรแอตแลนติก จากนั้นเขาก็ดึงดูดการลงทุนมากมายจากแวดวงคนรวย และเขาก็ก่อสร้างสถานที่เสพสุขมากมาย เป็นสถานที่เริงรมย์ของเศรษฐี ที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆมีความปลอดภัยสูงและเกาะสวรรค์แห่งนี้เป็นโครงการโปรดของเขาในตอนนี้ด้วย และคาดว่าเขาน่าจะไปที่นั่นบ่อยๆ เย่เฉินถามว่า แล้วเกาะนรกแห่งนี้มันอยู่ที่ไหนกันแน่ เจ้าหญิงเซิงรีบส่ายหัวและพูดว่า เรื่องนี้ เป็นความลับอย่างสูง ฉันไม่รู้จริงๆ บทที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ เย่เฉินมองออกว่าเจ้าหญิงเซิงไม่ได้โกหกแน่ เพื่อความอยู่รอดเขาได้บอกทุกอย่างที่เขารู้ไปหมดแล้ว ดังนั้นเย่เฉินจึงทำตามสัญญาและพูดกับเจ้าหยินเซิงว่า โอเคขอแสดงความยินดีด้วยนายเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตบนเรือยอชต์ลำนี้ พูดจบเขาก็มองไปที่ว่านโพจุนและสั่งว่า โพจุนพาบุคคลนี้และแก๊งอิตาลีเหล่านั้นไปซีเรียด้วยนะ ว่านโพจุนพยักหน้าและกล่าวว่า คุณเย่ผมคิดว่าควรแจ้งเรือสินค้าในท่าเรือให้เตรียมออกเรือตอนนี้เลย จากนั้นก็ให้คนเหล่านี้ขึ้นเรือทันทีแล้วมุ่งหน้าไปยังซีเรียโดยตรง เป็นความคิดที่ดี เย่เฉินกำชับอีกทีว่า ระหว่างทางไปนายต้องกำชับทหารให้ระวังตัวให้ดี และต้องอย่าให้ใครหนีไปได้ ว่านโพจุนกล่าวทันทีว่า รับทราบครับคุณเย่ทหารวังมังกรจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้เจ้าหยินเซิงถามอย่างประหม่าว่า เย่ คุณเย่ครับ คุณจะส่งฉันไปซีเรียทำไม เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา เพื่อช่วยชีวิตของแกไงแกมีเพียงสองทางเลือกหนึ่งตายที่นี่และรอการกอบกู้ซากศพในทะเล หรือแกจะไปซีเรียโดยความซื่อตรง ฉันจะทิ้งทางออกไว้ให้แกคิดเอาเอง เมื่อเจ้าหยินเซิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ปิดปากทันที คนอื่นๆตายหมดแล้วและเขาเป็นเพียงคนเดียวที่รอดแม้นไม่ถูกฆ่าตระกูลเฉียวก็คงไม่ปล่อยตัวเองแน่ ในเวลานี้ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้ว จะมีอะไรให้ลังเลอีกเล่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็พูดกับเย่เฉินทันทีว่า คุณเย่ ฉัน ฉันเต็มใจจะไปซีเรีย เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับว่านโพจุน เมื่อเรือสินค้ามาถึงส่งเขาไปด้วย ครับคุณเย่ ว่านโพจุนพยักหน้าจากนั้นออกคำสั่งให้เรือมุ่งหน้าเข้าฝั่ง ในที่สุดเรือสินค้าลำนี้ก็มุ่งหน้ากลับ บนดาดฟ้าเย่เฉินยืนเผชิญหน้ากับลมทะเลและหัวใจของเขาก็กระสับกระส่ายราวกับคลื่นที่อยู่ในทะเล ในวันนี้เขามีทางเลือกอยู่สองทางทางหนึ่งคือวางมือเดี๋ยวนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ถึงจะเป็นตระกูลเฉียวก็เกรงว่าจะไม่กล้ากลับมาทำความชั่วที่แวนคูเวอร์อีก หลังจากเห็นทุกคนในเรือตายเกลื่อนทะเล และในอนาคตคงจะไม่มีใครกล้าคิดถึงหลี่เสี่ยวเฟินอีกแน่ แต่ในกรณีที่แวนคูเวอร์ปลอดภัยแต่ส่วนที่เหลือนอกจากแวนคูเวอร์คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ในกรณีนั้นโศกนาฏกรรมดังกล่าวจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปในที่อื่น และเด็กสาวคนอื่นๆจำนวนมากจะยังคงหายตัวต่อไปเรื่อยๆ และทางเลือกที่สองคือขุดรากถอนโคนตระกูลเฉียวขุดจนสุดเครือข่ายแล้วกำจัดให้หมด จริงอยู่ที่การเลือกข้อแรกมันจะง่ายที่สุด แต่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องทั้งหมด และเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนพลังงานใดๆในเมื่อสถานที่ตรงแวนคูเวอร์นี้ไม่น่าจะมีปัญหาอีกนาน อย่างไรก็ตามโดยไม่ลังเลเย่เฉินเลือกตัวเลือกที่สอง มันจะเป็นการดีถ้าหากไม่ได้เห็นมันแต่ถ้าตัวเองเห็นแล้วแต่แสร้งทำเป็นไม่เห็นแล้วมโนธรรมของตัวฉันมันจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นเขาจึงเรียกว่านโพจุนและกล่าวว่าโพจุนเช้าตรู่จะถึงนี้ฉันจะกลับไปอเมริกาก่อนนะนายให้ทหารหญิงสักสองสามคนประจำการอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเสี่ยวเฟินและป้าหลี่ อ้อใช่เกือบลืมคลอเดียอีกคน ว่านโพจุนกล่าวทันทีว่าได้ครับแผนการของผมคือผมจะแบ่งทหารเป็นสองทีมครึ่งหนึ่งเพื่อคุ้มกันและส่งผู้คนไปที่ซีเรีย แล้วให้ทหารหญิงสองสามคนอยู่ที่นี่ส่วนที่เหลือผมจะนำทีมไปที่ซีแอตเทิลและเริ่มตามสืบตระกูลเฉียว สถานการณ์นี้คุณเย่คิดอย่างไรบ้างครับ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่าสำหรับตระกูลเฉียวสถานการณ์นี้ค่อนข้างพิเศษ แม้ว่าพวกเขาจะเต็มไปด้วยความชั่วร้ายแต่จริงๆแล้วพวกเขาเป็นเพียงตัวกลาง ถ้าจะให้ผมเปรียบมันเหมือนกับลำธารในป่าดงดิบที่คอยส่งน้ำไปให้สัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าลึกอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นภารกิจไม่เพียงแค่เราจะค้นหาทิศทางการไหลของน้ำและขนาดของลำธารเท่านั้น สิ่งที่จำเป็นที่สุดเราจะต้องค้นหาด้วยว่ามีสัตว์ร้ายกี่ตัวที่กินน้ำจากลำธารนี้อยู่ บางทีสัตว์ร้ายที่อยู่ปลายลำธารพลังงานอำนาจที่รวมกันของพวกมันอาจจะมากกว่าเราสองคนก็เป็นได้ ดังนั้นนายจะต้องระวังตัวให้ดีให้มุ่งเน้นไปที่การสืบหาข้อมูลให้ได้ซะก่อนอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่น ว่านโพจุนกล่าวโดยไม่ลังเลว่าผมเข้าใจแล้วครับคุณเย่ผมจะระมัดระวังตัวให้ดีที่สุด